วันนี้ครับจะมาสอนเพื่อนๆเล่น riff ของเจ็บจุงเบย เนาะถ้าเกิดว่าได้ยินกันนะ ก่อนอื่นนะครับเราตั้งในจูนของ drop D นะครับก็คือ สาย 6 นะครับไปอยู่ที่ D เหมือนกับสาย 4 นะครับก็จะเป็น จริงๆเราตั้งสายธรรมดาครับ ตั้งสายธรรมดาแล้วก็บิดไอหัว tuner สาย 6 ลงไปมันก็จะเป็น ไงครับ สายไม่รู้ตั้งตรงป่ะไม่รู้ ช่างมันเถอะก็นะครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาลองเล่นกันเลยนะครับก็จะมีเป็น คีย์ D minor ครับคีย์ D minor แหละแต่ว่าคอร์ด D minor ก่อนอย่างแรกก็ จะมีคอร์ด D minor คอร์ด F คอร์ดB sharp อันนี้ D sharp sus 2หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ D sharp แบบเอ้ย B flat B flat แบบอย่างเดียวก็ได้ หรือจะ B flat แบบว่าปล่อยเป็นตัว C ก็ได้ แล้วก็G minor G minor ของผมจะจับเป็นอย่างนี้ครับที่จริง G minor จะจับอย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้านิ้วผมบางก็คือเนี่ย fret เนี้ย fret ที่3แล้วก็จับงี้เป็น G minor แต่ว่า ถ้าเรา drop D แล้วเนี่ยคือมันจะกลายเป็น F เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นมาเป็น G จะอยู่ตรง fret นี้พอดีเพราะงั้นเราก็ จับเป็นทาบคือทาบ fret 3อย่างนี้และนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับก็จับเป็น นิ้วนางจะอยู่ข้างบนครับเป็นอยู่สาย6ครับ แล้วก็นิ้วก้อยจะอยู่สาย5นะครับ ก็จะมาลองเล่นกันเลยแล้วกันเพื่อลองเล่นดูก่อน ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองสโลว์ดูครับที่ผมทำเมื่อกี้ก็ แล้วผมยกนิ้วก้อยออกนะครับก็จะเป็น D minor 7ก็คือเป็น1 2 1 2 3นะครับก็เป็น1 D minor 2ครั้ง D minor 7 1ครั้งแล้วก็ D minor 2ครั้ง F นี่ก็เป็น F ธรรมดาครับ ก็จะมี fret ที่อะไรเนี่ย9 10 12 11 11 10นั่นแหละ F อ่ะ F ตรงนี้ก็ธรรมดาครับไม่มีแบบว่า ไม่ต้องนะ แล้วก็เป็น B sharp เอ้ย B flat ดิ B flat นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็น G minor แบบว่าจับเป็น ในรูปแบบของ key drop D นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นอีกทีนึงแบบช้าๆแล้วก็จะรีบจบวิดีโอแล้วนะ แล้วเดี๋ยว
<laughs>
นะครับก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ครับให้เล่นเจ็บจุงเบยในท่อน intro นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรอีกเยอะนะครับก็สอนแค่นี้เนาะ ล็อกครับทุกคนเอาละครับ